เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ แฮนด์สปินเนอร์ นะครับ หรือว่าเจ้าตัวที่มันหมุนๆแบบนี้นะฮะ ตอนนี้กำลังฮิตเลยนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ราคาเพียงแค่ 60 บาทเท่านั้นนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ตลาดพูนทรัพย์นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้ที่ราคา 60 บาทนั้นสามารถนะฮะหมุนอยู่ได้นานเท่าไหร่นะครับผมเรามาดูกันเลยดีกว่าฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มจับเวลาแล้วนะฮะ อ่ะ ไปกันเลยครับผม แต่ว่าตัวนี้เป็นนะฮะผมซื้อจากที่ตลาดพูนทรัพย์นะครับ เป็นชื่อว่าร้านลุงต่ายนั่นเองนะครับ อยู่บริเวณหน้า ข้างๆกับ ห้องน้ำนั่นเองนะครับ ข้างๆกับห้องน้ำตลาดสดของตลาดพูนทรัพย์นะครับ เอาละฮะผ่านไป 20 วิฮะ มาดูกันครับว่าจะอยู่ได้นานขนาดไหนกับราคาย่อมเยาเพียงแค่ 60 บาทเท่านั้นนะฮะ ต้องบอกว่าตัวนี้ค่อนข้างทนนะครับ ผมทำร่วงไปประมาณ 7-8 รอบนะฮะ ยังไม่เป็นไรเลยฮะ เพราะว่าวัสดุเนี่ยค่อนข้างทนนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามัน วัสดุมันเป็นเหล็กหรือกึ่งอะไรหรือไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ แต่ว่าทนฮะ ดูนะฮะ จะ1นาทีแล้วนะฮะ 47 นะครับ จะถึงหรือเปล่าฮะ เอาละครับ 52 ผมว่าถึงชัวร์ฮะ59 1 นาทีครับ ผ่านไปแล้วครับ กับสปินเนอร์ตัวนี้ครับ เล่นเพลินๆได้นะฮะ แก้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฆ่าเวลาไปได้เวลาอยู่บนรถนานๆ หรือว่าต้องรออะไรนานๆฮะ จบแล้วครับ นาที 20 นะฮะ ประมาณเมื่อกี้ ประมาณนาที 21 นะฮะ กับเจ้าตัวนี้ครับ สปินเนอร์นะครับตัวนี้เป็นลายแบ็กแมนหรือว่ามีอีกหลายลายครับ ที่ตลาดพูนทรัพย์ครับ กับร้านพี่ต่ายนะฮะ ร้านลุงต่ายนั่นเองนะครับ สามารถไปหาซื้อกันได้นะฮะ มีหลากหลายลายครับ มี 30 บาท 60 บาท แต่แนะนำ 60 บาทนะฮะ ขึ้นไปนะครับ จะหมุนได้นานแล้วก็สนุกครับตัวนี้นะฮะ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับสปินเนอร์ นะฮะ ที่ตลาดพูนทรัพย์นั่นเองครับ